บ่เผ็ดบ่จวดเพิ่นว่า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหนึ่งฮักสองเฮาพามากินแนวตำๆเลยพี่น้องจ้า กินหยังบ่ได้เลยเนื้อก็บ่กินเพิ่นพี่น้องก็เลยสิกินแต่พวกนี้แหละค่ะพวกกุ้งพวก ตำส้มนี่แหละแนวมักพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ตำกุ้งลวกใส่ขนมเส้นใส่บักแตงพี่น้อง มาบ่หลายอย่างห่างพี่น้องเลิกกันว่าก็จัดโหลดพี่น้องจ้ากินเลยจ้า มาพี่น้องจวดๆนำกัน เฮ้ย รสชาติ จวดจัดฟาดบุโอ้ยใส่สอดมาเกิงๆนะเอาบ่มือยิบเลยพี่น้อง ล้างเลยพี่น้องจ้ามือก็เลย
กินน้ำแน่
จัดเลยจ้าที่รักจ้า
กินน้ำเด้อ
ขึ้นหางเลย เฮ้ย เส้นนี้ก็แช่น้ำพี่น้อง แช่น้ำไป ให้มันดูดน้ำเนาะ
ฝีมือพัฒนา
ใช่ไหม
อร่อย
ผักกับมีผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งจีน ผักกะหน่า โอ้แมนผักกระจ่อนบ่เธอ กระจ่อนเนาะ
กัน
กุ้งพี่น้อง กินบนหางหมดเพราะว่า กินกุ้งบนหางมันเป็นยาดีบ่เธอ
เหรอจริงเหรอ
บรรลุเขาว่า ทะเลาะความแก่เพิ่นมาได้ ก็ว่าไปพี่น้องหาแนวแต่มาเว้า จักแม่นแม่นละ ถึงใจคัก
เอาช้อนมา จะซดน้ำ
เธอจ๋ากุ้งตั้งเยอะ
โอ้ยเนาะ
เอา ดอกมัน คุณมักดอก จัดให้อยู่จักดอกอุ้ย
บ่ได้เป็นดอกทองแต่ก็มักดอกเด้อจ้า
นั่นแหล้ว <laughs> ดอกยังก็ดอกรักของพี่ละจ้ะน้องจ้า
<laughs> วิดวิว
เอาเด้อ
อร่อย
คันบ่ใส่มือหนีบมันส่งบ่คักพี่น้อง บ่จ้ะ เป็นไงบ่เนาะ กินหอดหาง
จะได้อยู่ยงคงกระพันบอก
จ้ะ ผักอ่อนแห้ง มาเทศงานกันยากันจวดด้วยพี่น้อง แซ่บแซ่บ
อร่อย
อะไรเพิ่นวะ กินกุ้งเลยเหรอกุ้งอะไรฮะ เฮ้ยพี่น้องจ๋า
มื้อเย็นกินได้ไม่เยอะ เคยกินแค่แตงครับ กุ้งก็ให้เจ้ากินโลด
จ้ะ จ้ะ บ่คือเก่าจ้ะ
ซดน้ำอ่ะ ปัดโถปัดสิโถปัดสิโถปัดสิทา
หิว หิวค่ะพี่น้อง กุ้ง แตงหน่อยหนึ่ง
แซ่บ
บุญสามจับ
แซ่บยังกระดอกกระเดี่ย
กุ้ง15ตัว หิว จานบ่อิ่มพี่น้อง ข้าวกรอบผักอะไร จัดเนื้อน้ำเพิ่นบ่ได้พี่น้อง พี่น้องบอกไปเอ้ยบ้านไรกินเนื้อกะขออนุญาตบ่เข้าไปเด้อจ้ะแต่ว่ากะ เปิดเบิ่งซื่อๆ เปิดไว้ไกลๆ พี่น้อง นะเสอะขึ้นนะ เน่า ทุนน้ำ อยากมากุ้งมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สอง สามตัว สี่
เจ็ด
ห้าหกตัวปัดโถ สดแตง เพชรบ่
อร่อยอยู่แต่มันเผ็ด
แม่นบ่ เพชรคือกันเลย กินบ่เผ็ดมีแห้งยางบ่เนาะ สองตัวนี้วะ สั้นอยู่สั้นใหญ่อยู่ ถึงใจได้ปัน อยากกินคักพี่น้อง ปลาแดกเนี่ย บางเที่ยงเจ้านายพาไปกินสเต็ก เฮ้ย
คนละทางใช่ไหม
คนละทางเลย คือพ่อปลาแดกมัมมัมมัมอยู่ข่อย มันได้สิคำมันได้สิคำเด้ ขาดปลาแดกบ่ได้คือใด คือสิแม่นละแนวนี้ เอาเราเถอะ อ่ะ แก้เผ็ด กินน้ำส้มพี่น้อง เน้นเปี้ย เบิดบาทเบิด สมกับยาคัก
เบิดคือเก่า
ดูดมือแตบๆ ต้มความดีใจข่อยคือเต้นโต๊ะเต้นนงอยู่พี่น้อง ปลาแดกมาแล้วปลาแดกมาแล้วว่าซั่นนะ ถึงคัก เรื่องกินส้มตำเนี่ยอย่าให้ว่าพี่น้อง มักหลาย โอ้ย โอ้พี่น้องแซ่บแห้ง เบิดคักๆมื้อนี้ ตบไข่ส่วนน้ำจวดๆ หวาน สำหรับคลิปกิน ตำกุ้งลวกใส่บักแตงใส่ขนมจีนพี่น้อง ลาพี่น้องไปก่อนนะจ๊ะถ้ามักถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ได้จ้ะเป็นกำลังใจให้หนึ่งฮักสองเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า